ใส่ถุงมือแปลว่ากิน เขาใส่
สั่งแล้ว ใครอยากได้กระดาษอยากได้สบู่เซรั่มกด ในตะกร้าได้เลยนะครับปักไว้ให้หมดแล้ว
กินน้ำด้วยพี่นุ่น กินน้ำเยอะ
น้ำเต็มเต็มคน
อดทนเลย
กินน้ำเยอะ
เมื่อไหร่มันจะหยุดพูดสักที
คือมีเรื่องใส่ขยะปะขยะ
ๆโอ้ยแต่ปูไม่ลูก
หยิบเลย
ไม่ใช้มือของเชม
เออ
ก็รู้ว่า
ชอบทำแบบ
มันทำไม่ได้ยังไม่รู้อีกหรอ นะน้ำ
เข้าข้างมันจริงๆ รักมันมากจะให้เอามันไปเลี้ยง ได้รู้ ว่ามันเป็นยังไงจะได้รู้บ้าง ไปเก็บของ ไปเลย
เรียนง่ายเรียนแบบ ถ้าคือไม่ดื้อ
กินน้องขับรถเล่นเกมแค่นี้
อืมใช่จบละ เรียนง่าย
เออ อืม very good ข้าวหมูน้ำ โอ้ อืม
เบื่อเริ่มเบื่อครับ
อาจจะค่อยกินอันนี้เพราะว่าอันนี้ อันนี้ทำให้เขาอร่อยมากแต่ว่า <laughs> พี่ไอ้นี่มันเลยได้ไหม มันเลย เลยได้ร้อยล้านได้ไหม ป้า ป้าถึงได้เลย
ใช่สุดยอดเลยอะ
ไม่ได้ เขาห้ามคนติ๊งต้องพ่อหมาปัญญาอ่อนพ่อมาไม่ได้ให้
โอ้ยปัญญาอ่อนแรงเกิน
พ่อน้องปัญญาอ่อนจริง
เนี่ย ไม่ใช่คำว่าปัญญาอ่อน น้องไม่น่าพูด
นี่ปัญญาอ่อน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  เนี่ยถ้าโดนนั่งอ่ะเป็นไง
อย่าอ่อนอย่าอ่อนอย่าอ่อน
ถ้าพูดคำว่าอะไรก็
กินน้ำเยอะๆอย่าเล่นอย่าห่วงเล่นกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะ
อยู่ไม่ใช่คำว่าเป็นนางเยอะ
ๆอ้าวหนูเนี่ยกินน้ำเยอะแล้วอร่อย อร่อยไหม
หรือว่าเอาอันนี้ไปเอาอันนี้
มาเยอะ กินน้ำเยอะ
พี่มาตายเลยครับ
ๆของที่เอามาเล่น กินน้ำเยอะๆกินน้ำด้วย
เอาน้ำมา
กินน้ำด้วย ใครจะชนะอะไร กินน้ำด้วย
พี่ก๊อตพูดอะไร
กดทุกอย่างในตะกร้าเลยนะ
เอาดิเอาดิ
เอาบูดเปล่า
ฮะ
เนี่ยไม่กินหลายน้
อ้าว
ำแบ่งคนละครึ่งแบ่งคนละครึ่งกันไงไอ้น้ำมันเคยกินครึ่ง เออแบ่งให้มันครึ่งนึง
ตามนั้นเลยเพื่อน กินได้หมดแหละ ผมไม่ได้เอาตังค์ไม่มีตังค์กินแล้วไข่ปูมันมาเลยนั่นน่ะ จะน่าอร่อยโอ้ยติดเติมแป๊บเลย น่าอร่อยซ่า มันไหม ทำไมมันอ้วน
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อืม
เอาอะไรไหม
ปิ้งย่างเสร็จแล้วนะคะทราบบ้านรับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
เอาเอาอะไรไหม อยากกินมันนั้นแต่ก็กินไม่ได้อะ
ลองเลยเพื่อน ทำได้
ไข่นุ่นเต็ม ไข่นุ่นเต็มเลย
อันนี้จิ้มแหละ
กินน้ำเลยนั่นน่ะ
อันนี้พี่อันกลางอะ
อืม
พี่หนูจิ้มนี่ดิ นะ
อุ้ยเพี้ยหมดแล้วเพื่อนด้วยโอ้โห
อะไร
โอ้โห
ใครทำ ใครทำอ้วน
ทำเองเนี่ย
ต้องการอะไรเพิ่มเติมเรียกพนักงานได้เลยนะคะ
ครับ
อ่า
แล้วมันมาได้ไงอ่ะ
พระที่คีบมา
ไม่ใช่ไอ้ที่เปื้อนเนี่ย
หมูนี่ไง
อ๋อ แล้วหมูไปไหนอ่ะ
เพื่อนนางเท้าขอไป
หมูเขาอยู่ในรองเท้าอ่ะ
พี่ขโมยเข้าไปเข้าไปกินบ้านเนี่ย
ไอ้ไทย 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 ไอ้ไทย
พูดว่าอะไร
กินด้วย
อุ้ย
อืม คำเดียวทีเดียวเลยอะ
อดไงไอ้อ้วน
อ่ะมากินทีเดียวไม่แบ่งให้เชนเลย
ฉันกินไม่เป็น
น้องอ้วนเนาะ อ้วน
เขากลับบ้านแล้ว
ฮะ
เขากลับบ้านแล้ว
อุ้ย
อันนี้กินไงวะนะ
มันมีเนื้อ
อืม
มันมีเนื้อ
แกะได้เนี่ย
นี่
แกะ
เอานี่ดีกว่า อ่ะ
มีเนี่ยนะครับ
ก็มันปั๊ม แอบเปื้อน
พี่เขาเลยเอ๊ะช่วยนะ
ไม่
อิ่มยังอะ อิ่มยัง
จะไปเดินเหรอ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเนี่ยเขากินข้าวโพดกุ้งเนย
โอ้เรานี่ไหมมันจะมีอยู่เนี่ย กินยังไงอ่ะ อันนี้อะไรวะเหมือนเต้าหู้ยี้เลย
ฮัลโหล อยู่ฟิวเจอร์อยู่เลย เออ ต้องไปฝั่งนี้จริงวะ ไม่ใช่อันนี้ให้ได้เลยดึงให้ได้เลย
เต็มรูเต็มระบบเหรอ
เต็มระบบ
แพทย์จัดอ่ะส่งถึงมือแพทย์
เช่นดึงให้ได้เลย นั่นแหละ
อ้าว เขาเสียใจมากเลย ไม่น่าอะไรหนังใจก็โมโห
อุ้ย
รถไฟชน
อืมนาตีไม่เอา อิ่มแล้วอะ
ฟันแตก
เฮ้ย อิ่ม
ไม่เยอะไป
นี่ยังเผ็ดอยู่เลย
โอเค เผ็ด
พอแล้วยอมแล้วอิ่มละ
มีไก่ด้วยนะเนี่ย เอาเปล่า น้องเตี๋ยเปล่า
พี่เจนะ ยังว่าได้อ่ะ อ๋อพี่เจเกี่ยวไม่ได้
ไม่ได้
อันนี้มันกินลำบากได้พี่พี่โน้ต
อืม
กินลำบาก
หุยแต่อันนี้ดีดีแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรนะ
รู้เลยแบบเนี้ย
มันทุบมาแล้วไม่น่ายากนะติ
ค่อยๆลอก
เหมือนในทีวีเลยแบบเนี้ย
เอาตีเหนือไปหมดแล้วนะ
นี่อยู่นี่นี่ยังไม่ได้ทิ้ง
อ๋อ
แกะเปลือกก่อน
มันก็มาถึงเลยเหรอ
ต้องอยู่บ้าง ง่ายละ
แกะอย่างไรวะ
เออยาก
แค่เจอกันอีก มีมือเปื้อน โอ้ยสบายกระเป๋าแล้ว
มันน่าจะเหม็นเขา สีขาวมาก็ยังสาวสาว
ออกไป
สาว
เหนือหน่อย สวยเลย ไม่มาไม่มีแล้วมีลำเดียว
ห้าสิบสามสี่สอง
แพ้ ไปเสร็จแล้ว
นุ่น
หนึ่งพันหนึ่งร้อยบ้าน
อืม
เอ้ยหกร้อย หก
มีของเห็น
หกร้อยยี่สิบ
ของมันจะอยู่ในสต็อกอันนี้ใช่ไหม
หกร้อยยี่สิบแต่สินค้าขายได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยชิ้นแล้วไป
เดิมแสดงว่าเขาชอบที่นี่แหละ